วันนี้เรามาทำความรู้จักกับไพ่หมายเลขสี่ของไพ่ชุดใหญ่ Major Arcana กันต่อนะคะ หมายเลขสี่ก็คือ The Emperor ค่ะ หรือจักรพรรดิผู้ครองฟ้านะคะ รูปหน้าไพ่นะคะเป็นรูปของจักรพรรดินั่งหน้าตรงอยู่บนบัลลังก์ซึ่งประดับไปด้วยหัวแกะนะคะ อันนี้คือจะเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงพลังอำนาจนะคะ มือขวาเนี่ยถือคทาทรงกางเขนนะคะ อันนี้คือแสดงถึงอำนาจของการสั่งการนะคะ การชี้เป็นชี้ตายได้เลย ส่วนมือซ้ายเนี่ยถือลูกแก้ว บ่งบอกถึงสติปัญญาอันสูงส่งนะคะ ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยด้านนอกจะเป็นชุดเกราะที่ทำมาจากหนังแพะนะคะ อันนี้จะแสดงถึงความคลาดแคล้วต่ออันตรายทั้งปวงนะคะ ที่ศีรษะเนี่ยสวมมงกุฎประดับเพชรด้วย จะบ่งบอกถึงการมีทรัพย์สมบัติมหาศาลนะคะ ด้านหลังเนี่ยเป็นรูปภูเขาหิน ซึ่งแสดงถึงความมั่นคงและความแข็งแกร่งนะคะ ความหมายของไพ่นะคะ ความหมายของไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเองจนได้เป็นใหญ่เป็นโต และไพ่ใบนี้เนี่ยยังแสดงถึงการได้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ เช่นว่าไปเรียนต่อ ไปทำงาน หรือแต่งงานกับคนต่างชาตินะคะ ลักษณะนิสัยนะคะ ลักษณะนิสัยของของไพ่ใบนี้เนี่ยคือเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจจะทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จ เป็นคนที่ทะเยอทะยาน รักความก้าวหน้า แต่ก็เป็นคนที่เรียกว่าดื้อรั้นไม่ค่อยฟังใคร แล้วก็เป็นคนที่คิดอยู่ในกรอบนะคะ เคร่งครัดในระเบียบและไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ การเงินนะคะเป็นสร้างฐานะมาด้วยตนเองก็ร่ำรวยแล้วก็มีฐานะมั่นคง การเรียนนะคะ มีสติปัญญาดี แล้วก็อาจจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศด้วย การงานนะคะ การงานเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าในการงานนะคะ เป็นผู้บริหารระดับสูงได้เลย แล้วก็ถ้ามีกิจการเป็นของตัวเองเนี่ยก็จะเป็นกิจการที่ระดับใหญ่ระดับเจ้าสัวเลยค่ะ หรือไม่ก็ทำงานฝ่ายปกครองนะคะพวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เป็นนักการเมืองระดับชาติหรือระระดับท้องถิ่นก็ได้นะคะ ส่วนความรักนะคะ ความรักเนี่ย เนื่องจากเป็นคนบ้างานก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะแต่งงานกับคนต่างชาติ หรือมีแฟนที่มีอายุแก่กว่ากันเยอะอะค่ะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพก็แข็งแรง จะมีปัญหาก็คือระวังเกี่ยวกับโรคความเครียดเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับไพ่ The Emperor ก็จบแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงบันทึกใหม่สี่ระยะเวลาสามนาทีหยุดปุ่ม